สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการโลกรถยนต์เทปเฉพาะกิจค่ะ ที่มาพบกับจูนทุกวันเสาร์เลยเวลา ห้าทุ่มสิบห้า นาทีค่ะ และวันนี้นะคะ จูนได้รวบรวมนำเอาสาระและเรื่องราวความบันเทิงเกี่ยวกับวงการยานยนต์มาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยค่ะ พร้อมกับการรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดอีกด้วย และสำหรับใครนะคะที่รอคำถามประจำสัปดาห์ สัปดาห์นี้จูนขอถามคุณผู้ชมว่า Tesla ได้เปิดให้บริการระบบขับเคลื่อนไร้คนขับในชื่อใด ทราบคำตอบแล้วนะคะ ส่งคำตอบกันเข้ามาภายในวันอาทิตย์ที่ สาม ตุลาคมนี้ค่ะ ผู้โชคดีจากการจับสลากทั้งหมด ห้า ท่านจะได้รับของที่ระลึกจากงาน Motor Expo ไปเลยค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมไปกดไลค์แล้วก็แชร์คลิปนี้หลังรายการจบให้กับเราด้วย รวมทั้งเปิดค่าโพสต์เป็นแบบสาธารณะด้วยนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ จูได้นำเสนอรถที่น่าสนใจในงานเฉิงตู motor show สองพันยี่สิบเอ็ด ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนไปค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ จูนก็ได้นำความตื่นตาตื่นใจมาฝากคุณผู้ชมกันอีกแล้วค่ะ กับงาน IAA Mobility สองพันยี่สิบเอ็ด จัดขึ้นที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมนีค่ะ ว่าแต่รถยนต์รุ่นที่น่าสนใจที่จูนนำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมเนี่ย จะน่าตื่นตาตื่นใจขนาดไหน ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ งาน IAA Mobility สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ Munich Motor Show จัดขึ้นแล้วนะคะที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมนี ซึ่งย้ายจากสถานที่จัดจากเดิม คือเมืองแฟรงก์เฟิร์ต มาเป็นเมืองมิวนิกเป็นครั้งแรกในปีนี้ ท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เริ่มคลี่คลายเฉพาะกับบางประเทศในภูมิภาคยุโรปค่ะ นี่คือ Mercedes-Benz อี คิว อี สายพันธุ์พลังงานไฟฟ้ารุ่นล่าสุด กับรูปแบบสปอร์ตซีดานรูปทรงปราดเปรียว อี คิว อี ถูกวางตำแหน่งทางการตลาด เป็นรถยนต์ไฟฟ้าขนาดรองลงมาจากรุ่นพี่อย่าง อี คิว เอส ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ โดยรุ่นที่ถูกเผยออกมาก่อน มีรหัส อี คิว อี สามห้าศูนย์ แบตเตอรี่ความจุ เก้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง มีระยะทำการสูงสุดที่ หกร้อยหกสิบ กิโลเมตร กำลังสูงสุดของมอเตอร์ไฟฟ้าในเบื้องต้น มีเป้าหมายที่ สองร้อยแปดสิบแปด แรงม้า ไปจนถึงประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ตามแต่รุ่นย่อยค่ะ คันต่อไปคือ Mercedes-Benz อี คิว เอส ห้าสิบสาม เอ เอ็ม จี โฟร์ แมติก Plus และแล้วนะคะ รถยนต์พลังงานไฟฟ้ารหัส อี คิว ก็มีตัวแรงมาเสริมทัพเป็นรุ่นแรก นั่นคือ อี คิว เอส ห้าสิบสาม เอ เอ็ม จี สปอร์ตซีดานทรงหรู ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลังสูงสุดถึง เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาเพียง สามจุดสี่ วินาที ขับเคลื่อน สี่ ล้อตลอดเวลา ระยะทำการสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตร เป็นอีกหนึ่งทางเลือกรหัสตัวแรง ในรูปแบบเดียวกับรหัส เอ เอ็ม จี จากเครื่องยนต์สันดาป นั่นคือมีรุ่นปกติทำตลาด ควบคู่กับตัวแรงอย่าง อี คิว เอส ห้าสิบสาม เอ เอ็ม จี โฟร์ แมติก Plus ค่ะ Mercedes Maybach อี คิว เอส มาถึงรถยนต์ต้นแบบที่ถูกเผยโฉมอีกคัน มาในรูปแบบ เอส ยู วี ระดับมหาเศรษฐี ภายใต้ชื่อ Maybach ที่กลับมาอีกครั้งในรูปแบบของรถยนต์ไฟฟ้า แม้สเปคเบื้องต้นยังไม่ถูกเผยออกมา แต่สิ่งที่ทางค่าย Mercedes-Benz เน้นเป็นพิเศษ คือความหรูหราขั้นสูงสุดสมชื่อ Maybach แม้จะถูกใช้ชื่อในเบื้องต้นว่า อี คิว เอส แต่ความใกล้เคียงของตัวถังชวนให้นึกถึง เอส ยู วี รุ่นใหญ่อย่าง จี แอล เอส มากกว่า คาดว่าจะถูกใช้เป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่เน้นกลุ่มรถยนต์หรูเหนือระดับกว่ารุ่นอื่นๆค่ะ Mercedes-Benz อี คิว จี Concept อีกหนึ่งรถยนต์แนวคิดเป็นการล้อมรวมระหว่างอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้า เข้ากับสายพันธุ์ตัวลุยแบบดั้งเดิม สร้างชื่อมาช้านานกับ อี คิว จี นั่นคือชื่อของ อี คิว รวมกับตัวลุย G-Class นั่นเอง เส้นสายแสดงให้เห็นถึงการรักษาความคลาสสิกของ G-Class เอาไว้แทบทุกระเบียบ แต่ขัดเกลาให้มีความทันสมัยในตัว ทั้งภายนอกและภายใน กลายมาเป็น อี คิว จี กับการบ่งบอกว่าสายพันธุ์ในตำนาน เตรียมถูกสานต่อด้วยพลังงานไฟฟ้าอย่างแน่นอน โดยในงาน IAA Mobility สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นการเผยโฉมในเบื้องต้นเท่านั้น ยังไม่เผยสเปคที่ชัดเจนออกมาค่ะ Porsche อีกหนึ่งค่ายรถสัญชาติเยอรมัน มาพร้อมทีเด็ดในงาน IAA Mobility สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เมืองมิวนิก ซึ่งรถที่ถูกเผยโฉมยังไม่ใช่รถยนต์รุ่นใหม่ แต่เป็นรถแข่งต้นแบบ กับการเตรียมก้าวเข้าสู่โลกแห่งความเร็ว ในแบบฉบับรถยนต์พลังงานไฟฟ้ากับ Mission R Porsche Mission R เป็นรถแข่งที่มีขนาดกระทัดรัด มิติตัวถังโดยรวมใกล้เคียงกับรถสปอร์ตประจำค่ายอย่าง เจ็ดหนึ่งแปด Cayman ไม่ใช่รถแข่งที่มีขนาดใหญ่กว่าอย่าง เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที สาม อย่างไรก็ตามนะคะ ภายใต้ขนาดตัวถังดังกล่าว กลับซ่อนความเป็นรถแข่งสมรรถนะสูงแบบเล็กพริกขี้หนู ที่เผ็ดร้อนไม่แพ้รถแข่งเครื่องยนต์สันดาปในปัจจุบันค่ะ ตัวถังของ Mission R ถูกออกแบบให้มีหลักอากาศพลศาสตร์อันเฉียบคม ตัวรถมีน้ำหนักเบา เสริมด้วยระบบ Porsche Active Aerodynamic และระบบ Drag Reduce System ที่สปอยเลอร์ท้าย ซึ่งปกติมีใช้งานกับรถแข่งระดับสูงเท่านั้น ด้านท้ายติดตั้ง diffuser ขนาดใหญ่ได้เต็มที่ เนื่องจากไม่ต้องติดตั้งชุดท่อไอเสียอีกต่อไป ส่วนหน้าของตัวรถยังมีช่องรับอากาศขนาดใหญ่สำหรับระบายความร้อนชุดมอเตอร์ไฟฟ้า ขุมพลังของ Porsche Mission R คือมอเตอร์ไฟฟ้าจำนวน สอง ตัว ชุดแรกนะคะทำหน้าที่ขับเคลื่อนล้อคู่หน้า มีกำลังสูงสุดที่ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า และมอเตอร์อีกตัวขับเคลื่อนล้อคู่หลัง มีกำลังสูงสุดถึง หกร้อยห้าสิบสาม แรงม้า รวมกำลังสูงสุดทั้งระบบจะมหาศาลที่ หนึ่งพันแปดสิบแปด แรงม้าเลยทีเดียวค่ะ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลา สองจุดห้า วินาที ความเร็วสูงสุด สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง รองรับการชาร์จประจุไฟฟ้าแบบเร่งด่วน ได้สูงสุดที่ สามร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง กับแบตเตอรี่แบบ เก้าร้อย โวลต์ ชาร์จแบตเตอรี่จาก ห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สิบห้า นาทีค่ะ ห้องโดยสารถูกออกแบบเน้นการขับขี่ในสนามแข่งนะคะ แต่ว่าเพิ่มการแสดงผลแบบดิจิทัลมากขึ้น ทั้งกระจกมองข้างและกระจกมองหลัง ถูกแทนที่ด้วยกล้องมองภาพ แทนการสั่งงานต่างๆ มีความหลากหลายยิ่งขึ้น โครงสร้างรอบห้องโดยสารใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ นอกจากนี้นะคะ สิ่งที่แฝงอยู่คือการเลือกใช้วัสดุในแต่ละจุดของตัวรถ หลายส่วนจะเป็นวัสดุที่ใช้เส้นใยจากธรรมชาติ เพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ลดการใช้วัสดุสังเคราะห์มากเกินไป เป็นอีกหนึ่งแนวคิดสำหรับรถแข่งพลังงานไฟฟ้าอย่าง Mission R และรถยนต์ไฟฟ้าหลายรุ่น ในงาน IAA Mobility สองพันยี่สิบเอ็ด ต่างก็มีแนวคิดที่เน้นความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมโดยแท้จริงค่ะ ทางผู้ผลิตคาดว่า Porsche Mission R จะสามารถผลิตออกมาสำหรับทีมแข่งได้ภายในปี สองพันยี่สิบสี่ แม้ในปัจจุบันนะคะยังไม่มีรายการแข่งใดๆเลย ที่รองรับสเปครถของ Mission R แต่ทางผู้ผลิตก็มองการไกลล่วงหน้าแล้วว่า ในอนาคตอันใกล้ โลกของ motorsport จะเปิดรับการแข่งขันของรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นเรื่อยๆ และหนึ่งในนั้นจะต้องมีรถแข่งพลังงานไฟฟ้าอย่าง Porsche โลดแล่นอยู่อย่างแน่นอนค่ะ อีกหนึ่งค่ายรถเจ้าบ้านสัญชาติเยอรมัน บี เอ็ม ดับเบิลยู เผยแนวคิดเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนต่อสิ่งแวดล้อม ผ่านรถแนวคิด บี เอ็ม ดับเบิลยู iVision Circular และ motorcycle ต้นแบบอีกหลายรุ่นจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorrad บี เอ็ม ดับเบิลยู iVision Circular รถต้นแบบสุดล้ำมาในรูปแบบตัวถังทรงแฮชแบ็กขนาดกระทัดรัด ถูกพัฒนาเพื่อนำเสนอแนวคิดของ บี เอ็ม ดับเบิลยู อย่างเป็นรูปธรรม ได้แก่ Rethink การคิดใหม่ทำใหม่ นับตั้งแต่การออกแบบและการใช้วัสดุ Reduce ลดจำนวนของวัสดุที่ใช้ลง แต่ยังคงความทันสมัยของรูปทรงและการใช้งาน Reuse เลือกใช้วัสดุที่ปรับเปลี่ยนได้หลากหลาย สะดวกต่อการเลือกใช้งานตามความต้องการ และ Recycle วัสดุที่นำมาใช้กับตัวรถเกือบทั้งหมด สามารถนำมารีไซเคิลได้ และเป็นวัสดุที่นำกลับเข้าสู่ขั้นตอนการผลิตได้หลายครั้งค่ะ นอกจากแนวคิดดังกล่าว ตัวรถมีการออกแบบกระจังหน้าแบบไตคู่ รูปแบบใหม่ ลดจำนวนของวัสดุที่ใช้ลงไป เป็นส่วนแสดงผลแบบดิจิทัล ปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ตามต้องการ รวมถึงองค์ประกอบอื่นๆ รอบตัวรถ ห้องโดยสารนะคะใช้วัสดุที่ดูแปลกตา บริเวณคอนโซลหน้าและพวงมาลัย ตอบสนองตามการเคลื่อนไหวของผู้โดยสาร แม้จะเป็นแนวคิดที่ยังห่างไกลจากการใช้งานกับรถยนต์ที่ผลิตจริง และทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็ย้ำว่า iVision Circular จะนำไปสู่รูปแบบยานยนต์แห่งอนาคตที่ยั่งยืน และมีประสิทธิภาพอย่างแน่นอนค่ะ บี เอ็ม ดับเบิลยู iVision เอ็ม บี ไม่ใช่แค่แนวคิดสำหรับรถยนต์สี่ล้อเท่านั้นนะคะ บี เอ็ม ดับเบิลยู ยังนำเสนออีกรูปแบบของทางเลือกที่หลากหลายสำหรับการเดินทาง โดย บี เอ็ม ดับเบิลยู iVision เอ็ม บี คือจักรยานพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าในตัวสำหรับการเดินทางส่วนบุคคลระยะทางไม่ไกล สามารถกำหนดความเร็วตามสภาวะของการขับขี่ เช่น ไม่เกิน ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากขี่บนทางจักรยานทั่วไป สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับเส้นทางในใจกลางเมือง และ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับเส้นทางถนนที่มีความกว้างมากพอ หรือเส้นทางในชนบทที่ปลอดโปร่งค่ะ บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorrad Vision เอ็ม บี ถัดจากจักรยานพลังงานไฟฟ้ายังมีอีกทางเลือกที่คล้ายคลึงกันค่ะ แต่มาในรูปแบบของ motorcycle ขนาดเล็ก ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า มีการกำหนดความเร็วตามสภาพถนนที่ใช้งานเช่นกัน แต่มีรูปแบบการใช้งานที่อาศัยการบิดคันเร่งแบบ motorcycle ทั่วไปค่ะ บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorrad Concept ซี อี ศูนย์สอง อีกหนึ่ง motorcycle แนวคิดจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorrad มีขนาดใหญ่กว่า Vision เอ็ม บี มีการใช้งานที่หลากหลายกว่าเดิม แน่นอนว่าผู้ขับขี่จะต้องได้รับใบอนุญาตแล้ว กับอีกหนึ่งรูปแบบ motorcycle พลังงานไฟฟ้าสำหรับใช้งานในวงกว้าง และนี่คือ Mini Vision Urbanaut อีกหนึ่งค่ายรถในเครือของ บี เอ็ม ดับเบิลยู กับรถแนวคิดสุดล้ำในสไตล์ เอ็ม พี วี ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า แม้มีขนาดกระทัดรัด แต่ใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่า เส้นสายโดยรวมมีความแปลกตาจากมินิรุ่นอื่นๆ มีการหันมาใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมยิ่งขึ้น และลดจำนวนชิ้นส่วนที่ใช้กับรถรุ่นนี้ ทั้งหมดนี้นะคะ คือวิสัยทัศน์ทั้งในปัจจุบันและอนาคตจากค่าย บี เอ็ม ดับเบิลยู ในงาน IAA Mobility สองพันยี่สิบเอ็ด กับรูปแบบยานพาหนะพลังงานไฟฟ้าที่หลากหลาย ตลอดจนแนวคิดการพัฒนาสู่ความยั่งยืน เพื่อสภาพแวดล้อมและชีวิตอย่างแท้จริงค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับงาน IAA Mobility สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นงานที่สุดยอดเทคโนโลยีจริงๆเลยนะคะ แต่ช่วงนี้ขอเวลาพักชมโฆษณากันสักครู่ และเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมรายการโลกรถยนต์กันต่อค่ะ กลับมาชมกันต่อกับรายการโลกรถยนต์เทปเฉพาะกิจค่ะ ที่ในช่วงที่แล้วนะคะ คุณผู้ชมคงจะได้เห็นรถยนต์รุ่นที่น่าสนใจจากงาน IAA Mobility สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศเยอรมนีกันไปแล้วใช่ไหมล่ะคะ ส่วนใครที่กำลังรอคำถามร่วมสนุกประจำสัปดาห์นะคะ จูนถามคุณผู้ชมเอาไว้ว่า Tesla ได้เปิดให้บริการระบบขับเคลื่อนไร้คนขับอย่างเต็มรูปแบบในชื่อใด ทราบคำตอบแล้วนะคะ ส่งคำตอบกันเข้ามาภายในวันอาทิตย์ที่ สาม ตุลาคมนี้ ผู้โชคดีจากการจับสลากทั้งหมด ห้า ท่าน จะได้รับของที่ระลึกจากงาน Motor Expo ไปเลยค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมไปกดไลค์และก็แชร์คลิปนี้หลังรายการจบให้กับเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมตั้งค่าโพสต์เป็นแบบสาธารณะค่ะ คุณผู้ชมคะ เมื่อเราพูดถึง Google Map หลายคนเนี่ยคงเคยประสบกับปัญหาการหลงทางเพราะว่าระบบนำทางไปไม่ถูกต้องใช่ไหมล่ะคะ สัปดาห์นี้ค่ะคุณผู้ชมจูนจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพบกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเลย ที่จะทำให้การเดินทางของเราเนี่ยแม่นยำแล้วก็ถูกที่มากยิ่งขึ้น จะเป็นอะไรไปชมกันเลยค่ะ
ปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ระบบสื่อสารระหว่างรถ ระบบนำทางแล้วก็ระบบขับอัตโนมัติเป็นจริงขึ้นมาได้ คือการสร้างแผนที่ถนนที่มีความแม่นยำครับ เพราะจะพึ่งพาแต่โปรแกรมยอดนิยมอย่าง Google Map อย่างเดียวก็คงไม่พอ เนื่องจากแม้มันจะมีประสิทธิภาพระดับหนึ่ง แต่ก็ยังทำงานช้า และขาดความแม่นยำเมื่อใช้งานร่วมกับรถยนต์เทคโนโลยีสูง ดังนั้นครับ ผู้ผลิตรถยนต์จึงทำงานร่วมกับ HERE ผู้พัฒนาโปรแกรมที่เน้นการพัฒนาระบบแผนที่ที่มีความแม่นยำสูงแบบสามมิติ และแบบภาพซ้อนความจริงสำหรับใช้งานกับรถยนต์ และหุ่นยนต์ ภายใต้เครือข่าย ห้าจี โดยมีวิศวกรผู้ร่วมพัฒนาระบบนี้ถึง แปดพัน คนในกว่า ห้าสิบหก ประเทศครับ ทั้งนี้ก็เพื่อสร้างแผนที่ความละเอียดสูงที่ครอบคลุมพื้นที่มากกว่า สองร้อย ประเทศ บริษัทผู้ผลิตรถยนต์จากเยอรมนีนะครับ ได้แก่ Daimler Audi และ บี เอ็ม ดับเบิลยู ได้ลงขันกันพัฒนาระบบนี้ร่วมกับ HERE เมื่อปี สองพันสิบห้า ส่งผลให้รถยนต์กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ขายในยุโรปและก็สหรัฐอเมริกา ต่างรองรับระบบแผนที่ที่พัฒนาโดย HERE ในอนาคต รถยนต์ที่ใช้ระบบแผนที่ของ HERE จะสามารถมองเห็นภาพผ่านระบบกล้องที่ติดตั้งเป็นส่วนหนึ่งของระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ และประมวลผลร่วมไปกับข้อมูลแผนที่ถนนแบบสามมิติของ HERE เพื่อจะขับเคลื่อนได้อย่างแม่นยำ แล้วก็ปลอดภัย เมื่อรถยนต์ในอนาคตสามารถมองเห็นได้ไกลกว่าตาคนขับ และสื่อสารกับสิ่งแวดล้อมได้ รถยนต์ที่สามารถขับเคลื่อนแบบไร้คนขับ ก็ใกล้จะเป็นจริงขึ้นอีกก้าวหนึ่งนะครับ แม้รถบางคันอย่าง Tesla จะเปิดใช้งานระบบขับเคลื่อนไร้คนขับ หรือ Autopilot มาสักพักใหญ่แล้ว แต่ในความเป็นจริงก็ยังไม่สามารถเรียกว่าระบบขับเคลื่อนไร้คนขับได้เต็มปากนะครับ อย่างไรก็ตาม ปัจจุบัน Tesla เนี่ยได้เปิดให้บริการระบบขับเคลื่อนไร้คนขับเต็มรูปแบบในชื่อ เอฟ เอส ดี หรือว่า Full Self Driving เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ซึ่งรองรับกับรถรุ่นตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ที่ติดตั้งระบบขับเคลื่อนไร้คนขับ ทั้งแบบพื้นฐานแล้วก็แบบก้าวหน้า โดยมีการเรียกเก็บค่าบริการรายเดือนสำหรับการใช้งานระบบดังกล่าวประมาณ สามพัน แล้วก็ หกพัน บาทต่อเดือนครับ หรือหากประสงค์จะซื้อขาดก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา แต่จะต้องจ่ายประมาณ สามแสน บาท ส่วนรถตั้งแต่ปี สองพันสิบหก บางรุ่น ที่มีการติดตั้งระบบขับเคลื่อนไร้คนขับมาแล้ว ก็สามารถอัปเดตฮาร์ดแวร์ใหม่ ให้รองรับระบบ เอฟ เอส ดี ได้ โดยมีค่าใช้จ่ายประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับ ความแตกต่างของระบบ เอฟ เอส ดี ที่เหนือกว่าระบบขับเคลื่อนไร้คนขับรุ่นก่อนหน้า คือมันสามารถเปลี่ยนเลนเพื่อแซงรถคันหน้าที่ช้ากว่า และยังตอบสนองต่อสัญญาณไฟจราจร และป้ายสัญลักษณ์ต่างๆได้ครับ รวมถึงยังเรียกรถที่จอดอยู่ในลานจอดให้กลับมาหาเจ้าของได้ เพียงแต่มีข้อแม้ว่ารถต้องอยู่ในสายตาเจ้าของรถเท่านั้นครับ
อีกหน่อยนะคะ เราคงไม่ต้องหงุดหงิดอารมณ์เสียกับการเดินทางที่ไม่คุ้นเคยกันอีกแล้วค่ะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราจะได้ใช้ระบบนี้เนี่ย คงต้องรอกันอีกสักหน่อยนะคะ แต่สิ่งที่คุณผู้ชมไม่ต้องรอเลย นั่นก็คือการรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทีมงาน Auto Info Online ของเรานั่นเองค่ะ ว่าแต่จะเป็นรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นไหน อย่าพลาดชมเลยนะคะ ส่วนตอนนี้จูนขอลาคุณผู้ชมกันไปก่อน ไปพบกับจูนได้ใหม่ในทุกวันเสาร์เวลา ห้าทุ่มสิบห้า นาทีในรายการโลกรถยนต์เทปเฉพาะกิจนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแฟนเพจต้นโฟนไลน์นะครับผมแนทวิธีนไตรพิษนะครับวันนี้เนี่ยผมอยู่ที่ศูนย์ เอ็ม จี ดี นั่นก็คือ เอ็ม จี Driving Experience Center นะครับเป็นศูนย์ฝึกขับรถของ เอ็ม จี อยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ครั้งนี้ก็ถือว่าครั้งแรกนะครับที่ เอ็ม จี เนี่ยเขาเชิญสื่อมวลชนนะครับเข้ามาทดลองขับกันสั้นๆนะครับในสนามทดสอบของ เอ็ม จี ดี ที่นี่นะครับเจ้า เอ็ม จี ห้า คันนี้ก็ถือว่าเป็น generation ที่สองนะในบ้านเราแล้วนะเพราะว่า gen แรกเนี่ยอาจจะดูแบบ คือถ้าเทียบกันแต่ตอนนี้นะ gen แรกในคลาสสิกไปเลย แต่ตอนนี้ เอ็ม จี ห้า รุ่นใหม่เนี่ยโอ้โหมันล้ำมาก สัดส่วนเนี่ยถือว่าใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ ก็จะเทียบกับรถระดับแบบ C segment เนี่ยก็ถือว่าเทียบได้นะ มีความที่ใกล้เคียงกัน แต่ว่าถ้าเทียบกับรถเล็กที่เป็นระดับแบบ B segment ก็ถือว่าใหญ่กว่าเขาด้วยนะ รุ่นนี้ แล้วก็เนื่องจากว่าเจ้า เอ็ม จี ห้า คันนี้นะครับ บางคนเนี่ยเขาไปเปรียบเทียบกับ Eco Car แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เข้าข่าย Eco Car นะครับ มันเพียงแต่ว่ามีสัดส่วนที่มันมีราคาใกล้เคียง Eco Car เท่านั้นเอง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาให้เครื่องยนต์มาเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะ หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้า มีเครื่องยนต์เดียว แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่อยู่ใน เอ็ม จี แซด เอส ของตัวเก่านะ แล้วก็มาใส่คันนี้ก็ถือว่ามันน่าจะมีความกระฉับกระเฉงพอสมควรเลย เดี๋ยวเราไปลองกันในสนาม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆคันก่อนเนาะ เอ็ม จี ห้า เนี่ยมีอยู่กันสามรุ่น รุ่น C รุ่น D เป็นตัวกลางนะ แล้วก็รุ่นที่เราเห็นนี่คือรุ่น X นะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อป ตัวท็อปเนี่ยก็จะมีสลูปขนาดใหญ่ ซึ่งใหญ่จริงๆนะ ถ้ารถทั่วไปอย่าง Corolla Cross เนี่ยมันจะเล็กกว่านี้อีกนะ อันนี้บานเบ้อเร่อเลย แล้วก็ดูในการผลิตของเขาอะมันจะไร้ขอบเลย เป็นเทคโนโลยีใหม่ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีเทคโนโลยีแบบนี้เกิดขึ้นในหลายรุ่นแล้ว ล้อนะครับ ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว ดูลายนี่ครับ โอ้โห มันสวยงามมากเป็นแบบ high gloss อย่างดีเลย ด้านหน้าเขาก็เนี่ยเฉียบคมไฟนี่เฉี่ยวมาก Daytime Running Light เนี่ยเป็น สอง เส้น สวยงามเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยเขาออกแบบแบบเป็นเขาเรียกว่า sport sedan จะเห็นว่าหลังคาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเป็นทรงแบบคูเป้มากๆนะครับ การให้มาเป็น diffuser แบบนี้นะครับ มีท่อคู่แบบนี้ออกจากโรงงาน ไฟท้ายเนี่ยเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะครับ โคตรสวยเลย เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะครับ แต่ว่าวันนี้ทางทีมงานของ เอ็ม จี เนี่ยเขาไม่ให้กุญแจผมมาเขาบอกว่าคุณเอารหัสไป แล้วผมก็ลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้ว ผมก็เอ๊ะเขาอยากจะให้ลองดูนี่ครับ ระบบ คือ เอ็ม จี ห้า เนี่ย หรือว่า เอ็ม จี หลาย ๆ รุ่นไม่ว่าจะเป็น แซด เอส หรืออะไรต่ออะไรนะครับ เขาก็จะมีระบบนี้อยู่แล้ว เป็นเขาเรียกว่า iSmart นะ แซด เอส มี เอช เอส มีนะครับระบบ iSmart เนี่ยก็จะมีการแบบเปิดเปิดแอร์สตงสตาร์ทอะไรต่ออะไร แล้วแต่ว่ารุ่นแล้วแต่ อี วี หรือเปล่าหรือนู่นนี่นะครับ แต่ว่าฟังก์ชันของ เอ็ม จี ห้า เนี่ยมันจะมากกว่าเขาคือมันสามารถจะระบุตัวตนได้ สามารถจะให้ใครให้คนรู้จักหรืออะไรเนี่ย ส่งกุญแจให้คนอื่นได้ สมมุติเราอยู่นี่แล้วเราอยากให้เพื่อนที่อยู่ใกล้รถเนี่ยขับ เราก็ส่งรหัสไปได้ ฟังก์ชันง่ายๆนะครับ ก็คือเข้าไปลงทะเบียน ซึ่งอ่ะผมลงทะเบียนไปแล้วเรียบร้อยเนาะแล้วผมก็เข้าไปที่ข้อมูลส่วนบุคคล สมมุติว่าผมกำลังจะเข้ารถคันนี้นะ แล้วก็เข้าไปที่กุญแจดิจิทัลนะครับ นี่ครับ พอเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราปลดล็อกเรากดตรงนี้ปุ๊บ ปุ๊บ นี่ครับ มันประมวลผล กดอีกครั้งหนึ่งอ่า ปลดล็อกเรียบร้อย กระจกกลางถือว่ารถคันนี้เปิดละอ่ะละนี่ครับ เปิดเข้าไปแล้ว ทีนี้ตอนเข้าไปถึงปุ๊บ เราต้องกดตรงสตาร์ท นี่สตาร์ทอีกทีนึงเพื่อยืนยันว่าเราเข้าไปถึงรถแล้วนะครับ โดยการกดตรงนี้ปุ๊บ ปุ๊บ เรียบร้อยสำเร็จอ่าทีนี้เราก็สตาร์ทเครื่องได้เลยนี่ปุ่มสตาร์ทโคตรเท่เลยอะโคตรเจ๋ง บอกเลยง่ายมากๆนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่า สิ่งที่สะดุดตาตอนแรกเลยนี่ก็คือจอนะครับ จอเขาใหญ่มากๆ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นความเร็ว ด้านขวาจะเป็นวัดรอบนะครับ ซึ่งเป็นแบบดิจิตอลน่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยข้อมูลทุกอย่างจะอยู่ตรงหน้าจอนี้นะครับ นี่หน้าจอแบบล้ำมากๆเลยอะล้ำมากๆ จะสังเกตว่าภายในของเจ้า เอ็ม จี เนี่ย มันดูแบบล้ำสมัย beyond จริงๆนะ แต่ว่าวัสดุเนี่ยมองด้วยตาเนี่ยเฮ้ยมันดี แต่ว่าพอสัมผัสแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะ แต่ก็อย่างว่าระดับราคาประมาณนี้ให้มาขนาดนี้ก็ถือว่าเยอะมากๆ คันนี้ตัวท็อปเบาะไฟฟ้าเลยนะครับ ว้าไม่ธรรมดา แต่เขาคงไม่ให้สองข้างเขาให้มาข้างเดียวก็โอเคครับภายในดูดีมากๆ บอกเลยขอรัดเข็มขัดนิดนึงนะครับ แล้วก็ขอลดพัดลมแอร์นิดนึง อันนี้พัดลมแอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับ เราต้องใช้แบบกดเอาจากหน้าจอ แต่ว่าจริงๆเขาให้ปุ่มอันนี้มาด้วย อุณหภูมิหรือเปล่าไม่รู้ อุ้ยแต่ว่าระดับความเย็นเนี่ย เอ็ม จี ก็เป็นแบบนี้ครับ ระดับระดับความเย็นเขาจะงง เขาจะมีลบหรือบวกคือ ไม่รู้ว่าอันไหนมันหนาวขึ้น แต่ให้ผมเดานะ ลบเนี่ยน่าจะเป็นอุณหภูมิต่ำลงก็คือเย็นขึ้น อันนี้เพิ่มอุณหภูมิเนี่ยก็คือร้อน แต่ว่า มันก็แปลกๆมันก็แปลกๆใช้ได้แล้วก็มีปุ่มนี่สามร้อยหกสิบนะครับ เป็นกล้องรอบคันนี่โอ้โห ลองลองกล้องถอยหลังหน่อยสินี่ก็อุ้ยเลี้ยวด้วย แต่ระดับของความชัดของกล้องก็ยังไม่ค่อยได้ชัดเท่าไหร่เนาะ นี้ผมจะเข้าไปทดสอบเนี่ยผมจะเข้าไปที่โหมดของการขับขี่ก่อนหน้านี้ก็เป็นหน้าหลักนะก็จะแสดงสภาพอากาศนะมีแผนที่เพลงแล้วอันนี้รู้สึกว่าเขาจะมีเป็นกับ True นะเป็นซิมอ่ะใช้ได้ห้าฟรีห้าปีฟรีเลยโอ้โหไม่ธรรมดาเปิดพงฟังเพลงออนไลน์หมดทุกอย่าง เอาล่ะเดี๋ยวเราเข้าไปที่นี่ครับอื่นๆ แล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่ารถยนต์ นี่มันจะมีระดับสามระดับคือระดับของพวงมาลัยว่าจะเอาเบาเบาเอามาตรฐานหรือมั่นคงโหคำว่ามั่นคง มั่น มั่นคงเหรอมั่นคง อืมเข้าใจคิดนะแต่ว่าผมจะทดสอบจาก มาตรฐานก่อนดีกว่านะโอเคไปครับไปกันปลดเบรกมือ ไปครับฟ้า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  พวงมาลัยนี่เป็นยูรีเทนด้วยนะ จริงๆเขาให้เบาะหนังมาอีกหน่อยมันจะกระชับขึ้นเยอะเลยอะนะครับ ก็คันนี้อย่างที่บอกว่ามันปรับระดับได้แค่สูงต่ำนะ ก็ปรับให้มองเห็นมาตรวัดก็พอเอาละเราจะไปลอง test กันนะครับ ไปแล้วเดี๋ยวลอง stable ของรถนิดนึงอันนี้จะเป็นทดสอบระบบเสถียรภาพของรถนะครับ เฮ้ยมันช่วยต่อมาสลาลอมนิดนึงครับ เมื่อกี้ตอนที่รถมันออกอาการอ่ะมันมันตัวรถเนี่ยมันดึงกลับมาเองนะผมรู้สึกได้ โอ้ระบบเขาโอเคอยู่ครับ เยี่ยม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  เอาละอันนี้เป็น limit ห้าสิบเดี๋ยวผมจะลองดู ห้าสิบแล้วอุ้ยเกินมันนิดๆเฮ้ยรถพิราบอ้ายอดครับไม่ถึงเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเป็นรอบหน้านะแต่ว่าพวงมาลัยมันก็ ดูมันจะลื่นๆกันนะเนี่ยยูรีเทนอย่างเงี้ย แหมเพิ่มอีกนิดนึงเนี่ยเป็น เบาะไอ้เป็นพวงมาลัยหนังเนี่ยก็จะแบบ จะติดมือกว่านี้อันนี้เมื่อกี้มันดูลื่นๆมันมันไปหน่อย เอาละผมขออีกรอบนึง คราวนี้ผมจะลองเป็นแบบมั่นคงดู ว่าน้ำหนักพวงมาลัยมันจะเพิ่มขึ้นไหมนะครับรอบนี้ มั่นคงเดี๋ยวลองดูซิ ถามว่ารู้สึกว่าหนักขึ้นไหมก็ โหนิดนึงอ่ะ เอาละ ลองดู ไปครับ นี่เห็นไหม มันช่วยครับมันช่วยโอ้ยผมเกิน limit ไป โอ้โห เยี่ยม เฮ้ย ดี ช่วงล่างใช้ได้เลย คือมัน มัน ไม่ถึงขนาดหนึบหนับนะ แต่ว่ามัน มันก็เอาอยู่อะแต่มันก็ไม่ได้นิ่มซะทีเดียวนะ เอาละห้าสิบ นกจ๋า เฮ้ย นกไม่มี เสร็จโจร โอ้โห เกินไปหกสิบ โห เกินไปหกสิบครับท่านผู้ชม โอ้โห ระบบทำงาน เฮ้ย ใช้ได้ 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 ได้ ที่ผมเข้าเกินไปเนี่ย มัน มันไม่รู้สึกว่ามีอาการโอเวอร์นะ เพราะว่า เหมือนพอตูดมันออกปุ๊บมันจะช่วยดึงดึงมา แต่ว่าด้วย limit เมื่อกี้ ผมว่า หกสิบ วิ่งได้สนามเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกินกว่านี้ผมว่าอาจจะมีอาการโอเวอร์ขึ้นมา ซึ่ง under คงไม่เกิดเพราะว่าผมไม่ได้เข้าและเข้าด้วยความเร็วขนาดนั้นเนาะ เจ้า เอ็ม จี ห้า คันนี้เนี่ยมันมีเครื่องยนต์เดียวนะ ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะ แล้วก็บวกกับเป็นเกียร์แบบ ซี วี ที แต่ว่าสามารถจะมีจังหวะให้เราเข้าบวกลบได้เนี่ยถึง แปด จังหวะ แต่ว่าไอ้เจ้าเกียร์รุ่นนี้หรือว่าเครื่องยนต์รุ่นนี้นะ มันจะมีรอบแรงบิดที่สูง ซึ่งคันนี้กว่า กว่าที่มันจะได้แรงบิดเนี่ย มันจะทำให้คือออกตัวจากไฟแดงเนี่ยจะรู้สึกตื้อนิดนึง แต่ว่าพอรอบเนี่ยพ้น สี่พันห้าร้อย รอบขึ้นไปเนี่ยมันจะมีกำลังขึ้นมาเลยนะครับ กดปุ๊บเนี่ยอืดแต่ว่ารอบปุ๊บมาละ เอ๊ะมาละมาเนี่ยเริ่มมาละ ก็คือมันจะต้องใช้รอบในการไต่นิดนึง แต่ว่าโอเค พอมันมาแล้วก็ก็มาตามปกติ ก็ถือว่าเป็นรถที่อาจจะต้องรู้ใจมันนิดนึงนะครับ ก็เท่าที่ผมขับมาเนี่ย ถ้าเป็นโหมดที่มันเป็น โหมด โหมดมั่นคงเนี่ยจะรู้สึกว่าพวงมาลัยเนี่ยคมขึ้น ผมรู้สึกว่ามันมันมันทดได้ดีมากอะคือเราเราเลี้ยวขวานิดเดียวเนี่ยรถมันเริ่มเคลื่อนแล้ว แต่ว่ามาตรฐานเนี่ยก็จะเป็นเบามานิดนึง ก็คือจะมีแบบ สามารถจะฟรีได้หน่อยนึง แต่ว่าเบาเลยเนี่ยโอ้โหขับสบายเลย มันจะมีระยะฟรีมากขึ้นนะครับ ก็ถ้าทั่วไปเนี่ยก็แนะนำให้เป็นที่มาตรฐานเนี่ยผมว่าโอเค นะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่านอกรถดีกว่าเนาะผมรู้สึกว่าข้างในมันจะ อึดอัดนิดนึงอะ อ่า โอ้แดดร่มพอดีเลย สรุปแล้วนะครับ ก็เท่าที่ขับมาเนี่ยในสนามต่างๆนะครับ ก็เป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งคือช่วงล่างเนี่ยใช้ได้เลย แล้วก็เขาจะมีโหมดที่มีอยู่สามโหมดอย่าง อย่างที่ผมบอกคือเบามาตรฐานแล้วก็มั่นคง เจ้ามั่นคงเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะกระชับขึ้นอ่ะพวงมาลัยมันจะตอบสนองได้เร็วและดีขึ้นนะครับ ส่วนกำลังเนี่ยก็อย่างที่บอกคือกดมาตอนแรกเนี่ยอืดคือช้า แต่ว่าพอถึงระดับที่ประมาณสัก สี่พัน เนี่ยใกล้ๆ สี่พัน เนี่ยรถเริ่มมีแรงบิดที่ดีขึ้นถีบตัวแบบชัดเจนเลยว่ารถมีกำลังนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยกำลังจะไต่แรงบิดคงที่ยาวคล้ายๆกับรถไฟฟ้าเลยนะความรู้สึกแบบนั้น แต่จริงๆแล้วมันจะลากรอบได้ เออกำลังสูงสุดเนี่ย หนึ่งร้อยสิบสี่แรงม้าเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่ หกพัน รอบเนาะก็ หกพัน รอบก็ค่อยๆจะแตะ redline กันนะ ก็ถือว่าเป็นรถที่รอบสูง คือกำลังมาที่รอบสูง เมื่อกี้นะครับ ถ้าที่ลอง station lane change เนี่ย ผมวิ่งมา limit เนี่ยเขาบอกว่า ห้าสิบ นะ แต่ว่าบางทีก็มีเกินไปบ้าง หกสิบ พอเวลามันออกอาการเนี่ยเรารู้สึกว่ารถมันจะช่วยดึงกลับมา ถึงแม้ว่าช่วงล่างหน้าเนี่ยจะเป็น strut MacPherson strut นะ แต่ด้านหลังเนี่ยเป็น torsion beam ที่เป็นแบบไม่ใช่อิสระนะ แต่ว่าช่วงล่างก็ให้ความมั่นคงพอสมควรเลย เอาล่ะ วันนี้ก็ขอสรุปว่าเจ้า เอ็ม จี ห้า คันนี้คุ้มค่านะครับ หน้าตาสวยงาม ราคาตัวท็อปของคันนี้อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ก็ถือว่าถูกมากๆนะ ผมว่าราคาดีเลยล่ะ ถ้าเทียบกับออปชันที่เขาให้มาเนี่ย ผมว่าน่าสนใจมาก เอาละครับ วันนี้ Auto Info ขอลาไปก่อนนะครับ กับ เอ็ม จี ห้า คันนี้นะครับ สวัสดีครับ